สวัสดีครับ PINGPONG MUSCLE ฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ยังอยู่ในโปรแกรม diet และก็จะต้องไปออกกำลังกายนะครับ ไปออกกำลังกายเพื่อกู้ร่างของตัวเองหลังจากที่ปล่อยพังมานาน What? What the fuck? สวัสดีครับ หลังจากที่ผมกินอาหารเสริมเสร็จกินกาแฟเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราก็จะ cardio นะครับผมเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยซิกแพคของคนเราเนี่ยสร้างขึ้นจากในครัวอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งความหมายของเขาก็คือกินอาหารที่มันมีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเราเราสามารถดูแลด้วยตัวเราเองเราจะรู้ว่าเรากินอะไรได้หรือกินอะไรไม่ได้นั่นแหละเขาเลยบอกว่ามันสามารถสร้างได้จากในครัวของเราเองนะครับผมข้าวโอ๊ตนะครับห้าสิบกรัมแล้วก็กล้วยหอมลูกหนึ่งไข่ทั้งหมดหกฟองนะครับแล้วก็มีผักอยู่ตอนนี้เวลาเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะฮะสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวผมก็จะกินอีกมื้อหนึ่งเป็นมื้อที่สองนะฮะในแต่ละมื้อเนี่ยเราจะกินน้อยนะฮะคือพอเราเริ่มเริ่มมีแรงเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้นเนี่ยเราต้องการสารอาหารเยอะขึ้นต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือว่าบำรุงร่างกายเราเนี่ยให้มันดีขึ้นเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องทานให้มันเยอะขึ้นนึกออกปะพอมึงทานเยอะขึ้นในแต่ละมื้อเนี่ยมึงจะมาอัดเพียงแค่สามมื้ออย่างเงี้ยมันอิ่มมากเกินไปแล้วมันกินอีกมื้อหนึ่งอ่ะมันมันจะไม่ไหวนะครับเราก็เลยจะเอามาแยกกินนะให้มันอยู่มันสี่ห้ามื้อมื้อละนิดมื้อละหน่อยครับไปเรื่อยๆให้มัน cover ทั้งวันงั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็มื้อที่สองโอเคอร่อยครับตอนนี้มื้อที่สองเสร็จไปละเรียบร้อยเดี๋ยวอีกประมาณสองถึงสามชั่วโมงจะมากินมื้อที่สามหลังจากเสร็จมื้อที่สามเนี่ยผมก็จะไปซ้อมออกกำลังกายนะครับผมโปรแกรมวันนี้ว่าจะต้องเป็นโปรแกรมเล่นแขนนะครับเล่นกล้ามแขนหน้าแขนหลังแขนพร้อมกับหน้าท้องด้วยนะฮะแล้วก็ cardio เดี๋ยวเดินทางครับไปเจอกันที่ฟิตเนสก่อนนะ bye ถึงฟิตเนสแล้วครับตอนนี้โปรแกรมวันนี้ก็น่าจะเล่นสักประมาณหกท่านะมีหน้าแขนสามท่าแล้วก็กล้ามเนื้อหลังแขนสามท่านะครับแล้วก็น่าจะเล่นหน้าท้องต่ออีกสัก สองถึงสาม ท่านะครับเดี๋ยวดูดูแรงก่อนซึ่งโปรแกรมก็น่าจะเป็นเล่นแบบพีระมิดนะครับเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆตามไป เรียบร้อยครับตอนนี้ เสร็จไปแล้วสองท่า ท่าแรกเล่น เป็น strength bar บาร์สั้นนะฮะเล่นเคเบิล ส่วนท่าที่สอง เพิ่งเล่นเสร็จเลยสี่เซตก็คือ dumbbell curl ซ้ายขวาทีละข้าง สลับกัน ตอนนี้ หน้าแขนเสร็จไปแล้วสองท่า นี่คือเหนื่อยเพราะว่า ช่วงนี้อากาศแม่งโคตรร้อน ต่อให้มีแอร์บางทีมันก็ยังเอาไม่อยู่หายใจแม่งไม่ค่อยทัน เดี๋ยวไปท่าที่สามครับ ท่าที่สามจะเป็น hammer hammer curl แต่ว่า เอาแบบ safe safe เลยก็คือผมจะใช้เป็นเป็น rope rope hammer curl ใช้เคเบิลเหมือนกัน ไปไปเล่นกัน เรียบร้อยครับตอนนี้หน้าแขนผมเสร็จไปแล้วสามท่า ก็มีอย่างที่บอกก็มี strength bar curl นะครับเป็นบาร์สั้นเล่นกับเคเบิล แล้วก็ dumbbell curl เมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นเสร็จไปก็เป็น hammer curl ใช้เชือกนะฮะใช้ rope เดี๋ยวผมจะไปหลังแขนละสามท่า อย่างที่บอกวันนี้จะเล่นหน้าแขนสามเรียบร้อยไปแล้วต่อไปก็เป็นหลังแขนสามท่าครับ ก็เมื่อกี้เล่นหน้าแขนไปอยู่สามท่าหลังแขนไปอีกสามท่านะครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะต่อเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องต่อก็จะเล่นอยู่ประมาณสามท่าสามท่าเหมือนกัน คือที่เราเรียกกันง่ายๆนะก็คือท้องบนท้องกลางท้องล่างอะไรอย่างเงี้ยส่วนละหนึ่งท่านะครับส่วนท่าหนึ่งเนี่ยผมก็จะเล่นอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เซต ดูก่อนว่าจะไหวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลุยหน้าท้องกันต่อ ครับในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะแบ่งการซ้อมแยกๆออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังเป็นอกเป็นขาเป็นไหล่เป็นแขนหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องก็แล้วแต่นะครับรวมถึงวันพักนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีแล้วก็อยู่ในระเบียบวินัยเนาะในการที่เราจะทำให้ตัวเองแบบลดความอ้วนลงมาได้เนี่ยนะครับหรือว่าลดน้ำหนักลงมาได้ลดไขมันลงมาได้อย่างเงี้ยก็ทุกอย่างมันต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับแล้วก็บวกกับความตั้งใจ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในโปรแกรมหน้าว่าผมจะเล่นอะไรโปรแกรมไหนกินยังไงนะครับผมหรือทำอะไรบ้างยังไงคอยติดตามครับสวัสดีครับ